แค่เห็นมุมเล็กๆตรงนี้ค่ะ ทุกคนก็พอจะเดากันได้แล้วใช่ไหมคะบ้านหลังนี้ออกแบบตกแต่งในสไตล์มินิมอลและตรงนี้ขอบอกเลยว่าเลือกใช้เป็นระแนงไม้นะคะ เพื่อทำให้บังสายตาแต่ก็ยังไม่ทำให้บ้านเนี่ยมีความเขาเรียกว่าทึบหรือว่าอึดอัดนั่นเองค่ะ และตรงนี้ค่ะส่วนที่ FN decor ได้เข้ามาดูแลนั่นก็คือในส่วนของครัวเบานั่นเองนะคะเนี่ยพื้นที่กว้างขวางถูกใจผู้หญิงคุณแม่บ้านทุกคนแน่นอนเลยค่ะ และตรงนี้นะคะเราได้เข้ามาทำการตกแต่งเป็นกรุผนังลายหินอ่อนนะคะ ตรงนี้สามารถจะเป็นวางทีวีเล็กๆ ตรงนี้เป็นเพิ่มเป็นมุมพักผ่อนของบ้านได้อีกมุมหนึ่งบริเวณชั้น 2 ค่ะ
สวัสดีครับพ่อหนุ่มอินเดีย
สวัสดีครับ
วันนี้จะไปไหนครับ
วันนี้เรากำลังจะไปแถวบางบอน4ครับ ก็เข้าไปสรุปงานหน้างานลูกค้าจริงๆ budget ประมาณ 500,000 กว่าบาทเป็นสไตล์แบบมินิมอลกับบ้านที่เป็นบ้าน renovate แล้วก็ตัวบ้านนะก็ค่อนข้างจะ ร่วมสมัยแล้วแหละ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารายละเอียดมีอะไรบ้างเนาะ อันนี้คือภาพที่มันจะมี sink อะนะครับแล้วก็อันนี้คือที่ผม
อืมอืมโอเคโอเคโอเคเห็นแล้ว
mark ไว้อะมันน่าจะอยู่ช่วงตรงนี้เลย
อืม
หมายถึงว่าน้ำเสียเราก็เจาะจากพื้นขึ้นมาเลยก็ได้ผ่านตัวถัง
อาจจะเฉียงนิดหน่อยก็ไม่ซีเรียสตัวนี้
อ่าครับเพราะว่าเดี๋ยว
เอาจริงมันโล่งอยู่นี่ใช่ไหมเออ
ใช่ครับใช่ลูกค้าแจ้งว่า มันมีตำแหน่งท่อน้ำอยู่ในผนังเดี๋ยวช่างเขาจะไปแก้ไขแล้วก็เพิ่มตำแหน่งท่อน้ำดีท่อน้ำเสียให้ก็ง่ายต่องานของเราที่เราเข้ามาติดตั้ง ความกว้าง ประมาณ 16 เซนครับ 16 เซน น่าจะประมาณนี้ครับยื่นออกมาประมาณนี้
ยื่นออกมาประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้แบบ 16 เซนแต่ว่าถ้ามันลึกไปหรือตื้นไปก็ปรับได้ครับปรับขนาดได้
ให้ ถ้าสมมติว่ามาถึงตรงนี้ประมาณกี่
ตรงนี้อ่ะ
ใช่ค่ะ
ประมาณ27เซน
ได้ไหมคะ
จริงๆได้ครับ27เซนได้ครับ โอเคข้อจำกัดหน้างานไม่น่ามีรถขนของลงของหน้างานได้เลยเนาะแล้วก็
ค่ะ
ของเข้าตัวบ้านชั้น2โถงบันไดไม่เล็กเท่าไหร่ เอาไม้แนวตั้งเดินขึ้นได้เลยโอเคน่าจะไม่ติดปัญหาอะไร โอเคของผมน่าจะเรียบร้อยหลังจากนี้ก็ เดี๋ยวแอดมินส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้
ได้เดี๋ยวให้คุณนิวก็ส่งรายละเอียดให้พี่อีกทีหนึ่ง
เรียบร้อยครับแต่คุณกุ้งมีธุระไปไหนต่อหรือเปล่า
พาคุณแม่กลับบ้าน
โอเคได้ครับ
<laughs> โอเคค่ะ
ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดินทางปลอดภัยแล้วกันครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ ได้ขอบคุณค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับนัทครับผมก็วันนี้เรามาอยู่กับโครงการของลูกค้าอีกท่านหนึ่งครับผมซึ่งอันเนี้ยผมได้เป็น interior ออกแบบดีไซน์ให้กับบ้านหลังนี้ครับผม key หลักของบ้านหลังนี้จะเป็นโครงสร้างบ้านที่จะเป็นค่อนข้างซับซ้อนไม่เหมือนบ้านตามโครงการใหม่ๆครับผมซึ่งบ้านหลังนี้จะมีขดเสาค่อนข้างเยอะครับผมซึ่งค่อนข้างท้าทายกับในงานออกแบบครับผมว่าเราจะออกแบบยังไงให้ตัวบ้านดูมีความ smooth ดูความไม่เป็นเหลี่ยมเป็นมุมมากเกินไปครับผมซึ่งตรงบ้านหลังนี้ผมก็ได้มีโจทย์หลักจากทางลูกค้าแหละว่าอยากได้สไตล์เป็นมินิมอลผสมความลายหินเข้าไปครับผมส่วนตัวงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้างานแล้วก็ตอนพาไปบิ้วอีกทีหนึ่งครับผม
ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราผลิตงานของคนกรุงอยู่ครับ งานส่วนมากๆ ส่วนหลักๆ เลยจะเป็นกั้นกำแพงกูผนังขึ้นมา แล้วก็จะทำประตูซุ้มโค้งเป็นบานเลื่อนวิธีขั้นตอนการทำซุ้มโค้งใช่ไหมครับอันดับแรกเลยเราก็ต้อง draft มาก่อนขนาดจาก interior เลย แล้วก็เรามา draft ออกมา ทีนี้เราใช้เครื่อง CNC ครับ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยครับ เรื่องของ เพี้ยนหรือว่าไม่โค้งไม่มนไม่กลม สิ่งที่ลูกค้าต้องการอ่ะมันจะได้แบบที่เขาต้องการเลยก็คือเราใช้เครื่องตัดที่ได้มาตรฐาน เรามีเครื่องติดขอบเอที่แบบได้มาตรฐานด้วยครับเพราะฉะนั้นงานที่ออกไปมันจะสวยงามครับเนียนงานก็จะประมาณนี้ครับในนี้ก็โค้งมนอย่างนี้ได้หมดครับ
แปะปิด
อือฮึ แต่เต็ม
ครับแปะเต็มเลยแปะเต็มผนังเลย มันทำมาสองซอยทำใหม่เอาแผ่นใส่แผ่นเต็ม
สวัสดีค่ะ วันนี้แนทและรายการพาไปบิ้วพาทุกคนมาอยู่กันที่หมู่บ้านราชพฤกษ์บางบอน 4 ค่ะ ใช่แล้วค่ะ หมู่บ้านนี้ไม่ใช่หมู่บ้านใหม่นะคะ แต่บ้านหลังนี้ได้รับการ renovate ใหม่ และทาง FN decor ก็ได้เข้ามาดูแลในการ built in ให้บ้านหลังนี้ค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยต้องขอบอกก่อนเลยนะคะ ว่าบ้านหลังนี้ก่อนที่จะได้รับการ renovate นั้น เหลี่ยมและมุมเนี่ยไม่ค่อยได้รับการสมมาตรเท่าไหร่นะคะทำให้การจะนำเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเข้ามาวางในบ้านเนี่ยทำให้ไม่ได้ระนาบเข้ามุมได้ไม่สวยงามเท่าไหร่ค่ะ คุณลูกค้าจึงเลือกการ built in เข้ามาทำให้การตกแต่งภายในและเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เข้ามุมได้อย่างสวยงาม 100% นั่นเองค่ะ ข้างในจะสวยงามขนาดไหนตามแนทมากันเลยค่ะ แค่เห็นมุมเล็กๆตรงนี้ค่ะ ทุกคนก็พอจะเดากันได้แล้วใช่ไหมคะว่าบ้านหลังนี้ออกแบบตกแต่งในสไตล์มินิมอลและเลือกใช้พื้นไม้นะคะ รวมถึงลายหินอ่อนในการตกแต่งเป็นโทนหลักของบ้านหลังนี้ค่ะ พื้นที่โล่งๆตรงนี้นะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าพอจะเดากันได้ใช่ไหมคะว่าต้องเป็นคนไทยเชื้อสายจีนแน่ๆเลย เพราะพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สำหรับวางตีจูเอียะหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางตามความเชื่อของคนจีนนั่นเองค่ะ และด้านข้างตรงนี้นะคะก็จะเป็นตู้จัดเก็บสิ่งของต่างๆ เข้าบ้านมาแล้วก็ต้องมีที่เก็บรองเท้าใช่ไหมคะ ตรงนี้เลยค่ะ โอ้โห 4-5 ชั้นเข้าไปด้วยกันนะคะ บ้านนี้ไม่ว่าจะอยู่ 10 คนก็สามารถเก็บรองเท้าได้เพียงพอสำหรับสมาชิกทุกคนในบ้านนะคะ และตรงนี้ค่ะก็เป็นตู้ชั้นใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ รวมถึงแบบเดิมเลยค่ะ ลิ้นชักสไตล์แบบ soft close สไตล์ FN decor ของเรานั่นเองนะคะ และตรงนี้เลือกใช้เป็นมือจับสีทอง แต่ว่าลักษณะ texture ของเขาจะเป็นแบบหม่นๆนิดนึงนะคะ เขาเรียกเป็นแบบเนื้อทรายๆหน่อยไหมคะ เพื่อจะทำให้ไม่มีรอยนิ้วมือจับนั่นเองนะคะ และตรงนี้ขอบอกเลยว่าเลือกใช้เป็นระแนงไม้นะคะ เพื่อ ทำให้บังสายตาแต่ก็ยังไม่ทำให้บ้านเนี่ยมีความเขาเรียกว่าทึบหรือว่าอึดอัดนั่นเองค่ะ และต่อจากตู้นะคะ พื้นที่ด้านข้างตรงนี้แต่ก่อนเนี่ยเป็นผนังสีขาว plain ๆค่ะ และทาง FN decor เนี่ยก็ได้เข้ามาตกแต่งกรุผนังนะคะ เลือกใช้เป็นลายหินอ่อน สลับกับไม้เซาะร่องสีขาวทำให้มี detail มากยิ่งขึ้นค่ะ และตรงนี้ค่ะจะเป็นซุ้มประตูโค้งๆนะคะ คงความสไตล์ความเป็นมินิมอลมูจิค่ะ และตรงนี้นะคะก็เป็นประตูบานสไลด์นั่นเองค่ะ เพื่อทำให้เกิดการประหยัดพื้นที่แล้วก็เพิ่มพื้นที่ในห้องให้เพิ่มมากขึ้นค่ะ แสดงแล้วเข้ามาตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นห้องนั่งเล่นไหมคะตรงนี้แต่ว่ามีความเป็น privacy มีความส่วนตัวมากยิ่งขึ้นเพราะมีประตูกั้นนะคะ จากพื้นที่ด้านนอกบ้านเข้ามานั่นเองค่ะ และตรงนี้นะคะเราได้เข้ามาดูแลเห็นเลยว่าเราเลือกใช้เป็นลายหินอ่อนผสมกับไม้เสาะร่องนะคะ และตรงนี้ค่ะทุกคนจะเห็นว่าเราจัดระเบียบสายไฟไม่ให้ดูรกรุงรังมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ นี่สอดมาตรงนี้หรือว่าตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นเสียบสายไฟปลั๊ก soundbar อะไรอย่างเงี้ยเสียบขึ้นมาแล้วก็มาต่อกับปลั๊กตรงนี้นั่นเองค่ะ และด้านข้างนะคะ เราก็ยังไม่ลืมที่จะมีตู้โชว์ของสะสมให้คุณลูกค้าเหมือนเช่นเคยค่ะ และมือจับด้านข้างนะคะ ก็ยังคงเลือกเป็นสีทองนะคะ เพื่อลดและก็ป้องกันรอยนิ้วมือนั่นเองค่ะ ลงมาถึงด้านล่างนะคะ เราก็ยังใส่ตู้เก็บของให้กับคุณลูกค้านะคะ นี่ แบบ soft close นั่นเองนะคะ ตู้เนี่ยเก็บของได้เยอะมากๆเลยนะคะ เชื่อได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นบ้านของใครๆเนี่ยของงอกแน่นอนการมีตู้แบบนี้ทำให้การจัดเก็บสิ่งของดูเป็นระเบียบสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ตรงนี้กว้างมากๆเลยนะ สวยงามค่ะ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะ เราก็กรุผนังนะคะ ด้วยไม้เสาะร่องสีขาวนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นประตูลับอีกประตูหนึ่งนะคะ ที่จะทะลุเข้าไปในตัวบ้านนั่นเองค่ะ ตามเข้ามาเลย ทุกคนจะเห็นว่าตรงนี้เป็นซุ้มประตูค่ะ ตรงนี้มีที่มาที่ไปนะทุกคน เพราะว่าการที่เราจะมาทำเป็นซุ้มประตูแบบนี้จริงๆแล้วด้านข้างแต่เก่าแต่ก่อนเนี่ยนะคะ ข้างในเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นขอบหรือว่าเป็นเหลี่ยมปูนของบ้านหลังเดิมโครงสร้างเดิมที่เขานูนออกมาตรงนี้ เราก็เลยทำการกรุตัวไม้ด้านข้างรวมถึงด้านบนให้เป็นซุ้มประตูสวยๆแบบมินิมอลมูจิแบบนี้ให้ลูกค้านะคะ ตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นกล่องนะคะ จริงๆเป็นกล่อง service บ้านเป็นพวกเบรกเกอร์อะไรอยู่ด้านในนะคะ นี่ก็จะเป็นเดิมๆของทางบ้านเก่าเขาเลยนะคะ แล้วก็ทำการครอบตู้เข้าไปเพื่อความสวยงามนั่นเองค่ะ นี่ดูตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าประตูบานเลื่อนของเราอ่ะ อีกฝั่งหนึ่งทุกคนจะจินตนาการออกใช่ไหมคะว่าด้านหลังอ่ะมันคือกรุตู้ทีวีของเราในห้องนั่งเล่นนั่นเอง พอเราเปิดปิดประตูตรงนี้ประตูบานเลื่อนของเราอ่ะก็จะซ่อนเข้าไปในตู้ด้านหลังของเรานั่นเองเพื่อความสวยงามนะคะ และพื้นที่ตรงนี้นะคะ แต่ก่อนเนี่ยไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย แถมยังมีขอบปูนตรงนี้มากั้นอีกนะคะ เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวหรือตู้สำเร็จรูปต่างๆเนี่ยไม่สามารถเข้ามุมตรงนี้ได้แบบฟิตพอดีค่ะ การออกแบบ built-in ของ FN decor เนี่ยก็เลยเข้ามาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้อย่างพอดี และก็สวยงามแถมยังกลมกลืนเป็นธีมเดียวกันมินิมอลมูจิลายไม้และก็ลายหินอ่อนนั่นเองค่ะนี่เลย และพื้นที่ถัดมาค่ะนั่นก็คือในโซนของห้องครัวนั่นเองค่ะด้านข้างตรงนี้ต้องขอบอกเลยว่าโครงบ้านเก่าเนี่ยจะเป็นขอบปูนสองข้างแล้วก็เป็นพื้นที่โล่งขึ้นไปเราก็ได้เข้ามาตกแต่งกรุผนังตรงนี้นะคะให้เป็นซุ้มก่อนเข้าห้องครัวนั่นเองค่ะและตรงนี้ค่ะส่วนที่ FN decor ได้เข้ามาดูแลนั่นก็คือในส่วนของครัวเบานั่นเองนะคะเนี่ยพื้นที่กว้างขวางถูกใจผู้หญิงคุณแม่บ้านทุกคนแน่นอนเลยค่ะนี่ทุกอย่างคุมธีมเหมือนเดิมทั้งหลังนะคะไม่ว่าจะเป็น furniture สีขาวมือจับขอบสีทองนะคะตู้ต่างๆใช้งานสะดวกสบายนะคะจัดเก็บสิ่งของว้าวตรงนี้ชอบมากนี่เลยนี่ไม่ว่าจะจัดเก็บเครื่องปรุงต่างๆนะคะหยิบจับสะดวกสบายออกมาแบบนี้ เนี่ยถูกใจแม่บ้านสุดๆเพราะว่าตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นขวดเครื่องปรุงต่างๆที่มีความสูงนะคะตู้ตรงนี้ ใครจะไปคิดใช่ไหมคะว่าหน้าบานตรงนี้มันแคบมากๆก็ยังสามารถเลือกใช้พื้นที่เป็นบานดึงออกมาแล้วก็วางสิ่งของตรงนี้ได้อีกตรงนี้แนทชอบมากๆเลยค่ะและในส่วนต่อมานะคะเป็นตู้ลอยนั่นเองค่ะสามารถจัดเก็บสิ่งของสูงขึ้นไปถึงด้านบนเลยนะคะเนี่ยเรียกได้ว่าใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่ามากๆเลยนะคะและด้านข้างตรงนี้นะคะอย่างที่บอกว่าเราเลือกเป็นพื้นด้านหลังเป็นลายหินอ่อนให้ยังคงคุมโทนในความมินิมอลมูจิลายไม้แล้วก็ลายหินอ่อนค่ะมือจับต่างๆเป็นสีทองเช่นกันค่ะเหมือนกันทั้งหลังเลยนะทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมเราถึงเลือก top เป็นเนื้อไม้แบบนี้ต้องขอบอกเลยค่ะว่าตัวไม้แบบนี้ค่ะเขาเรียกว่าไม้ HMR ที่พื้นผิวเนี่ยเคลือบเมลามีนสามารถกันน้ำได้ 100% เราเนี่ยเคยล้างจานแล้วก็ทิ้งพวกหม้อกะละมังต่างๆที่มีน้ำแล้วก็หกเลอะไว้ตรงนี้ประมาณ 5-6 วันค่ะไม้ก็คือยังสวยสมบูรณ์แบบไม่มีการผุพองใดๆเลยเกิดขึ้นนี่ก็คือเกิดจากการทดลองใช้จริงของเรามานั่นเองเราถึงมั่นใจที่จะให้ furniture ในบ้านของคุณลูกค้าเป็นเนื้อไม้แบบนี้ค่ะ ตรงนี้จะไม่แวะพูดถึงก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าตรงนี้เป็นโครงเก่าของบ้านค่ะที่ทำเจาะเป็นรูไว้แต่ว่าถ้ามองมาตรงนี้ค่ะจะเห็นว่าเป็นกรุผนังที่ทาง FN decor ค่ะได้ทำการกรุผนังตกแต่งไว้จากฝั่งแรกที่เราเดินเข้ามาจากประตูบ้านนะคะตรงนี้นะเล็งเห็นถึงความสำคัญนะคะเพราะว่าจากแต่เก่าอะค่ะถ้าเราวางสิ่งของไว้เวลามีคนเฒ่าคนแก่อยู่ในบ้านเนาะเขามาจับของอาจจะตกหล่นไปอีกฝั่งได้เกิดความอันตรายเศษแก้วตกแตกได้หรือว่าถ้าเรามีลูกเล็กเด็กแดงตรงนี้ก็คือเป็นจุดล่อแหลมที่อาจจะเกิดอันตรายกับน้องๆได้นั่นเองค่ะเพิ่ม safety ให้กับบ้านได้อีกทางหนึ่งนั่นเองค่ะ และพื้นที่ตรงนี้นะคะเป็นโถงบันไดบริเวณชั้น 2 นั่นเองค่ะ และตรงนี้นะคะเราได้เข้ามาทำการตกแต่งเป็นกรุผนังลายหินอ่อนนะคะ ตรงนี้สามารถจะเป็นวางทีวีเล็กๆ ตรงนี้เป็นเพิ่มเป็นมุมพักผ่อนของบ้านได้อีกมุมหนึ่งบริเวณชั้น 2 ค่ะ ด้านล่างนะคะ เราก็ยังคงใส่เป็นตู้เก็บของนั่นเองค่ะ ส่วนด้านบนเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ที่ใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่านะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นหิ้งพระประจำบ้านนั่นเองค่ะ และด้านบนนะคะเรายังเจาะทำเป็นรูปร่างวงกลมแบบนี้เป็นกระจกเงาใสด้านบนนะคะ และยังซ่อนไฟด้านในอีก เขาเรียกได้ว่าเป็นการเพิ่มบารมีให้กับองค์พระและยังเพิ่มความสวยงามให้กับมุมตรงนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ และต่อไปนะคะเป็น Master Bedroom นั่นเองค่ะ ตามแนทกันมาเลยนะ ตรงนี้เราจะดูแลส่วนไหนบ้าง มาเลยค่ะ แต่ก่อนเนี่ยต้องขอบอกว่ามุมตรงนี้ของโครงสร้างเดิมอ่ะเขาจะลึกเข้าไปดูจากตรงนี้เป็นขอบปูนของบ้านเก่าค่ะ เราก็เลยทำการ built in แล้วก็ต่อเติมเป็นเหมือนตู้แต่งตัวแต่งหน้าตรงนี้เข้ามาให้พื้นที่ตรงนี้เติมเต็มสวยงามค่ะ และต้องขอบอกว่าที่เห็นกระจกกว้างๆสูงๆแบบนี้นะคะ ความสูงที่พอดีกับมือแบบนี้คุณลูกค้าเขา request มาเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะชอบยืนแต่งหน้าแต่งตัวนั่นเองค่ะ เราก็เลยเลือกให้เคาน์เตอร์เนี่ยอยู่ในระดับความพอดีแบบนี้ แล้วก็ตู้ตรงนี้จะเป็นตู้กระจกใสนะคะทำให้เห็นเครื่องสำอางหรือเครื่องประดับตกแต่งตรงนี้ได้ง่ายๆ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการเปิดลิ้นชักนั่นเองค่ะ นี่แล้วก็ด้านข้างนะคะ เราก็ใส่เป็นไฟ LED แบบนี้สามารถเปิดปิดไฟในการแต่งหน้าได้นั่นเองค่ะ แต่งหน้าขึ้นผมเสร็จแล้วเราก็ต้องไปแต่งตัวกันใช่ไหมคะ เราจะมากันที่พื้นที่ถัดมาเลยค่ะ ต้องขอบอกก่อนเลยว่าแต่ก่อนเนี่ยตรงเนี้ยขอบของประตูของตัวบ้านเนี่ยก็จะสุดถึงแค่ตรงนี้ค่ะ และพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆกว้างยาวเข้าไป เราก็เลยทำการ built in ตู้เสื้อผ้าตรงนี้เข้ามา เป็นตู้เสื้อผ้าสีขาวตัดด้วยขอบไม้สีดำ การมีมือจับสีดำแบบนี้ค่ะทำให้ขอบของประตูนะคะ รวมถึงตัวตู้เสื้อผ้าเนี่ยไม่เปื้อนง่ายๆนั่นเองค่ะ นี่เลยโอ้โห ตู้เนี่ยสูงจนสุดเพดานเลยนะคะ เราสามารถจัดเก็บสิ่งของได้อย่างเยอะมาก เรียกได้ว่าใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่าอีกแล้วค่ะ นี่จนสุดเพดานเลยนะ ตู้ของเรา โอ้โห ทาดา และต้องขอบอกเลยว่าทุกๆส่วนของตู้นะคะ สามารถพูดคุยกับ interior ของเราได้นะคะว่าคุณลูกค้าเนี่ยมีเสื้อผ้าแบบไหน ความยาวเท่าไหร่เนี่ยสามารถเข้ามา consult กับเราได้ แล้วก็สามารถเลือกระยะในการเจาะพวกราวแบบนี้ตามความสูงตามเสื้อผ้าของที่เรามีได้เลยค่ะ และโซนถัดไปใน Master Bedroom ค่ะ นั่นก็คือกรุหัวเตียงนั่นเองค่ะ จะเห็นว่าตรงนี้ ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะ พื้นที่ใหญ่ๆทั้งหมดตรงนี้นะคะ เราทำการกรุผนังจนสุดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเราเลือกใช้เป็นเนื้อลายหินอ่อน ตัดกับขอบสีทองที่ลิงก์กับบริเวณตีจุยะของบ้านจำได้ไหมคะที่เนี่ยสีเดียวกันเลยค่ะ แล้วก็ยังเลือกใช้เป็นกระจกเงาสีชาทองนะคะ ตรงนี้เป็นไม้เซาะร่องสีขาวเนี่ยมันคุมธีมสวยงามไปหมดเลยค่ะ และตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งจุดของบ้านเลยนะคะ เรียกได้ว่าตรงนี้เรามาช่วย แก้ปัญหาในเรื่องของฮวงจุ้ยค่ะ มุมตรงนี้จะเป็นประตูระเบียงนะคะ ที่ตรงกับประตูห้องนอน อาจจะเรียกได้ว่าฮวงจุ้ยเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทางเจ้าของบ้านเขาก็เลย เรียกให้เราเนี่ยช่วยแก้ไข แล้วก็ยังสามารถใช้ประตูที่จะออกไประเบียงด้านนอกบ้านได้อีกนั่นเองค่ะและส่วนด้านข้างนะคะ ตรงนี้เป็นมุมด้านข้างของเตียง พอเราเอาเตียงมาวางตรงนี้ใช่ไหมคะ ตัวแนทเนี่ยชอบมากๆ เพราะว่าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยเวลาตื่นนอนมากลางดึกอะมุมด้านข้างนี้สามารถวางขวดน้ำนะคะ วางสเปรย์น้ำแร่ ตื่นมาฉีดสเปรย์น้ำแร่ แล้วก็มีขวดน้ำอยู่ด้านข้าง ไม่ต้องลุกไปที่ตู้เย็นหรือตู้เก็บของเพื่อมาหยิบจับสิ่งของอื่นๆได้ค่ะ และตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณกรุงเจ้าของบ้านแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่ก่อนเนี่ยค่ะบ้านหลังนี้ก่อนที่จะเข้ามารีโนเวทค่ะบ้านหลังนี้เป็นยังไงบ้างคะ
บ้านหลังนี้ใช่ไหมคะโทรมมาก
โอ้ก็เห็นว่าตรงนี้ต่อเติมเป็น
ใช่ค่ะ คือเดิมเนี่ยมันเป็นที่จอดรถ แล้วก็ทีนี้เนี่ยคุณแม่ด้วยว่าแกอายุเยอะ การขึ้นบันไดของแกเนี่ยมีปัญหาก็เลยว่าต่อเติมตรงบริเวณส่วนนี้เนี่ยให้เป็นนอกห้องให้แกได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ๋อแล้วก็เห็นว่าก่อนที่จะเลือกการ built in บ้านเข้ามาเนี่ยค่ะเหลี่ยมมุมต่างๆเนี่ยเลือก furniture ค่อนข้างยากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือมันเข้ามุมแล้วมันดูแล้วมันไม่ค่อยจะเป็นทรงอะค่ะ
มัน อ๋อไม่พอดีใช่ไหมคะ
ไม่พอดีใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าการ built in เนี่ยเข้ามาแก้ปัญหาแล้วก็ furniture ต่างๆเนี่ย
ใช่
เขาเรียกว่าสำเร็จรูปให้เราได้เลยใช่ไหมคะไม่ต้องคิดเยอะออกแบบเอง
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
อ๋อแล้วแบบนี้คุณกรุงไปเจอ FN decor จากไหนคะ
Facebook ค่ะ
Facebook เหรอคะไปดูรีวิวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไปดูรีวิวด้วย แล้วก็พอดีเพื่อนในนั้นเนี่ยเขาไปกดถูกใจก็เลยเข้าไป
อ๋อ ค่ะ
ดู แล้วก็ติดต่อทางคุณนิวที่เป็นเซลล์
อ๋อ ค่ะเป็นแอดมินใช่ไหมคะคุณนิวอุ้ยคุณนิวยอดเยี่ยมไปเลยการพูดคุยกับแอดมินเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ โอ้ดีค่ะคุณนิวน่ารัก
ค่ะตอบรวดเร็วไหมคะ
ตอบรวดเร็วแล้วก็แนะนำ
ให้ข้อมูลดีใช่ไหมคะสงสัยตรงไหนสอบถามเป็นยังไงบ้างคะผลงานที่ออกมาชอบไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ โอ้ชอบถูกใจเลยค่ะบอกคุณนิวแล้วว่าถูกใจ
อ๋อแล้วระยะเวลาในการเข้ามาติดตั้งเนี่ยประมาณกี่วันคะ
ประมาณ 20วันค่ะ
โอ้รวดเร็วไวมากเลยนะคะตั้งหลายพื้นที่นะคะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ตรงนี้ในการวางตีจุเอียะห้องนั่งเล่นนะคะห้องครัวห้อง master bedroom แล้วก็บริเวณโถงนั่งเล่นนะคะที่บริเวณชั้น2เนี่ยหลายพื้นที่มากๆนะคะแล้วก็ใช้เวลาแค่20วันดีงามมากๆเลยใช่ไหมคะชอบอันนี้เป็นสไตล์ของคุณกรุงเองเลยไหมคะที่
ค่ะ
request เป็นมินิมอลมูจิ
คือจะมีแจ้งกับทาง interior นะคะว่าโซนบริเวณนี้เราต้องการแบบนี้แล้วก็ให้ทางน้องเขาเป็นคนออกแบบมา
ค่ะ อืม โอ้ก็เรียกได้ว่าบอกความต้องการไปน้องเขาก็ inspire มาให้เลยแล้วก็ออกแบบมาเป็นแบบนี้ให้คุณกรุงเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะยังไงวันนี้ทาง FN Decor ของเราก็มีของฝากเล็กๆน้อยๆนะคะเดี๋ยวจะมาวางประจำบ้านเป็นของตกแต่งอันนี้เป็น
อ๋อได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ต้นกวักเงินใช่ไหมคะวันนี้เป็นกวักเงินกวักทองเข้ามาให้คุณกรุงนะคะยังไงทาง FN Decor ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เลือกใช้บริการของเราฝากบอกต่อด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณกรุงด้วยนะคะที่ให้เราเข้ามาสำรวจบ้านเข้ามารีวิวนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ใช้บริการ FN Decor ด้วยนะคะและที่สำคัญสามารถติดต่อเราติดตามเราได้ในทุกช่องทางโซเชียลตรงนี้ได้เลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆแล้วเจอกันกับ
ค่ะ
EP หน้าค่ะบ๊ายบาย